Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ.
กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พระจันทร์เทวา พระอา เจ้าป่า เจ้าเขา โปรดทรงรับ
โยมอยู่เย็นเป็นสุข เฮงๆ รวยๆ นะ อ้าว โชคดี
สาธุ
แต่ที่โยมนะ
ครับผม
รอไปกัน
ครับ ครับ
วันอาทิตย์นะโยมนะ วันอาทิตย์ท่านใดเกิดวันอาทิตย์ เรียนเชิญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ก็ขออนุโมทนา
ใส่เลขเด็ดนะพี่เนาะ
ทุกท่านนะโยมนะ
สวดนพเคราะห์ประมาณสัก 100 กว่าคน ก็เกรงใจนะ ไม่ได้ครบอีก 100 คน คือเก็บไว้สองคน มาวัดหนึ่งได้สองวัด ไม่นั้นกล่าวคำขอขมากรรมก่อน เราเลยมาขอขมา
นี่ค่ะ ทุกคนมองนะคะ มีโชคมีลาภรับไปด้วยกันเลยค่ะ
Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko saṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ
สวัสดีครับ เอ๊ะ เห็นบอกว่ามาสวดมนต์ให้แม่วิมาลาเป็นประจำเลยเหรอครับ
ครับผม
ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนที่โบสถ์เก่าก็มาสวดมนต์ให้เป็นประจำครับ ไปขอโชคลาภจากท่านก็ท่านก็ให้มาสองงวดแล้ว
อ๋อ
แต่พอดีตอนเนี้ยในเวลาเขาย้ายมาที่ตรงเนี้ยเพื่อที่โบสถ์เก่าเพื่อจะซ่อมแซม
ครับ
ครับ เลยต้องมาตรงนี้เลยมาขอ เลยมาสวดมนต์ให้ประจำนะครับ
อ๋อ
เลยมาของวดนี้มาขอเป็นงวดที่สาม
อ๋อ
หวยรัฐบาล เดี๋ยวให้เป็นแนวทางนะครับผม
แล้วเห็นบอกว่า คือเคยเห็นแม่วิมาลาเนี่ย มาขอเข้าฝันขอทานอะไรนะ ตอนนั้น
ขอข้าวกุฏิกินครับ
ยังไงครับ
ก็เลยก็ซื้อมาให้
ยังไงครับ
ก็ซื้อมาให้ปุ๊บก็ให้ตามที่เขาขอ ครับ แล้วก็ขอเลขก็ได้ไป งวดที่สอง อ๋อ ที่ถูกรางวัลครับ
และตอนนั้นถ้าแม่มาเข้าฝันหรือว่าอะไรมาเห็นเลย
มาเข้าฝันเลยครับ
อ๋อ มาเข้าฝันใช่ไหม
ครับผม มาขอกินข้าวกุฏิ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม